I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my
สวัสดี ครับ อยู่กับผมต้นน้ำพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวทีวีนะครับ อ้าววันนี้พาพี่น้องมาดู รถไถที่เล็กที่สุดในโลกครับ คูโบต้า แอล สามสิบหก แรงครับ หรือพี่คูโบต้าของเราเองครับ มาดูคันจิ๋วครับ อ้าวกำลังไถกลบหญ้าเหมือนกันครับ นี่เหมือนกันเลย นี่ครับมาชม คูโบต้า มีครับ ถือว่าเป็นคันที่เล็กที่สุดครับ ก็เอามาครับกำลังจะมาใกล้ๆแล้ว ไถ กลบหญ้าครับผม อันนี้เป็นรุ่นจิ๋วเลยครับจิ๋วที่สุดเลย นะรุ่นเล็กมาก โอ้ มาดูกันใกล้ๆครับ ขอถ่ายคลิปลง YouTube เด้อ ลง YouTube เดี๋ยว ไหน โอ้รุ่นเล็กสุดครับ รุ่นเล็กสุด โอ้รุ่นเล็กครับ รุ่นเล็กแต่ใจใหญ่ครับ กำลังปั่นนาครับผมกลบหญ้าครับเหมือนกันเลยเหมือนคลิปที่แล้วอิเซกิไปดูย้อนหลังได้ครับ เหมือนกันแต่ อันนี้น้ำขังมาเยอะมานิดหน่อยนะ ผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยไถตรงนี้แล้วนะเนี่ย เนี่ยไถตรงนี้ไปแล้วครับแล้วก็จะมาต่อตรงนี้ครับ นี่ ก็ สบายสบายครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ สบาย สบายสบาย สไตล์กระโดนนะฮะ นะ ก็ตอนนี้ก็ไถมาก็ นี่เลย ไถก็หมดแล้ว ก็ไถมาก็ โอ้หลายไร่แล้วนี่ อันนี้ก็ไถเหมือนกันตรงนู้นก็หมดเลย ตรงนี้ก็ไถแล้ว น่าจะเหลือไร่สุดน่าจะไร่สุดท้ายแล้วอันนี้ โอ้ เนี่ยปั่นเลย สบายสบายครับปั่น นี่ ปันปันปัน นกก็จะมากิน น่าจะมากินหอยหรือเปล่าหอยไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าช่วงปีนี้ไม่ปีที่แล้วไม่ค่อยมีนะหอยเนี่ย ไถ น้ำขังดีมากครับฝนเพิ่งฝนฝนก็ ตกเมื่อเมื่อวานซืนแล้วก็เมื่อวานนี่เปียกดีมากน้ำขังดีมากเลย เดี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วก็เราผมจะจบคลิปนะครับ เพราะว่าอันนี้ไร่สุดท้ายแล้วถามคนขับแล้ว เหลืออีกนิดเดียวครับจะเสร็จแล้ว น้ำก็นกก็เยอะครับถ้ารถไถมาไถนกจะมากินน่าจะมาพวกหาหอย นกขาวๆพวกนี้ อ่าอีกครึ่งแล้วเสร็จแล้วพอเดี๋ยว ครับตอนท้ายนี่ อ่า เสร็จแล้วเหลือตรงนี้ อ้าว คนขับหาว <laughs> คนขับหาวแล้วครับ ไม่ได้นอนครับ ทำงานหนักครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายหนู ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้ว อ่า เสร็จแล้วครับผม โอเคครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเค ก็กลับทางนู้นนะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ